วัสดีทุกคน วันนี้นะคะอยู่กับช่องคิมี่ไอฮา และแล้ววันนี้ก็มาถึงค่ะทุกคน วันที่รอคอยนะคะ กล่องสายใยแห่งโชคชะตามาแล้ว รอบก่อนครีมเคยลงหน้าเพจไปใช่ไหมครีมไปญี่ปุ่นแล้วครีมก็เจอมา2ซองนะคะ พอเปิดปุ๊บทุกคน โกบิ โกบิหนักมาก คือครีมเค็มไม่ไหว แล้วครีมอยากจะเปิดต่อ แต่ไปหาที่ไหนก็คือไม่มีหายากมากๆ และแล้วนะคะ วันนี้ภาษาไทยก็มาสักทีครีมก็เลยจัดไป2กล่องค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าใครที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นเพิ่งเริ่มสะสมอะกล่องนี้ควร คือกล่องนี้เขาจะมีเทรนเนอร์มาให้ทุกคนคือครบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นนันจาโมะนะคะ เอ็นลิเลีย แล้วก็ไดโกะ มีอีกหลายคนเลย แล้วก็มีแมรี่ด้วย ถ้าแบบว่าได้การ์ดโปเกมอนไปจะมีเทรนเนอร์อยู่ด้วย น่ารักมากๆ ใครที่ลังเลนะ ลองสักกล่องไม่ก็ 2-3 ซองอะลองเปิดดูแล้วติดใจ เดี๋ยววันนี้นะคะครีมจะเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนว่าได้อะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการกันว่าวันนี้คุ้มค่าไหม ไป เอาละค่ะ มาที่กล่องแรกกันนะทุกคนขอเป็นกล่องนี้ก่อนเลยละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดอีกกล่องกัน เดี๋ยวไปดูกันว่าผลประกอบการเราจะได้เป็นอะไร เขาก็ห่อมาให้อย่างดีนะทุกครั้ง อันนี้ก็จะมีด้วยกันนะคะ 30 ซองกันจุกๆไปเลย เทรนเนอร์ของเราก็ดูดีทุกอันนะ แต่ทุกคนก็มีเล็งในใจอยู่แล้วใช่ไหม เสียงฟินฟิน ครีมขอล็อกก่อน เล็บชึบ ว้าย สีเล็บไม่เข้า ปึ๊บ โอเค ทีละ 15 เลยแล้วกันนะทุกคน ขอตัดทีเดียวฉึบๆ เพื่อความมันอรรถรสของเรา ยำไปหน่อย ยำไปหน่อย โอเค เซตนี้ก่อนนะคะ ใครที่แบบดูเราเปิดอยู่นะ เตรียม ไปเปิดพร้อมๆกัน สนใจเปิดพร้อมกันไหมคะ เปิดคลิปไปด้วยแล้วก็เปิดตามไปด้วย เหมือนเรา battle กันนะทุกคน <laughs> มาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันนะคะ ปึ๊บ ครีมขอเซตแป๊บหนึ่งนะ ครีมอยากทีเดียว 15 ซองเลย จะได้แบบอรรถรสความรื่นเริง มีใครดูโปเกมอนกันบ้าง ดูถึงตอนไหนแล้ว ดูถึงตอนไหนกันแล้ว ครีมชอบโฮเคเตอร์มาก น่ารัก หนุ่มร้องเพลงของเรา พอพูดแล้วเดี๋ยวจะเผลอร้อง ใครร้องได้บ้าง อ่ะ ปึ๊บนะ โฟกัสก่อน เซตแรกของเรา ปึ๊บ โอเค มา ปึ๊บ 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 มาดูกันว่าผลประกอบการของทีมนะ เริ่มต้นมาเราจะได้เป็นอะไรนะ ซึรุกุ นี่ไงเทรนเนอร์ที่คิมบอก น่ารักเนาะ มีเทรนเนอร์ให้ด้วย ปึ๊บ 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 อุ้ยน่ารักค่ะทุกคน มีเทรนเนอร์อยู่ข้างๆมุมแบบนี้ การ์ดน่าเล่นขึ้น 1000% ถ้ำศิลา นี่ เวลโกโอ AR ใบแรกนะคะ ยันยันมา มา เพิ่งเริ่มอุ้ยแต่ว่ารอบนี้คิดว่าน่าสะสมยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นเทรนเนอร์ที่แบบเราถูกใจอยู่แล้วอะเก็บไว้เป็นเซตยังชัน อูบูริ เบโรบา ซาเชียน RR ของเรา ซาเชียนค่ะ ซาเชียน EX เลือด230น้อยไปเนาะ ยุคนี้มันน้อยไปหน่อยเดี๋ยวนี้ตีกันแรงมาก ดันบิน เกีย สนามนะคะ และ ตามด้วยโอกาปองค่ะ ยังได้อยู่ยังได้เรื่อยๆใครเปิดได้อะไรอย่างที่บอกนะคอมเมนต์บอกด้วยนี่ตามส่องทุกคอมเมนต์เลย ดันบันอูริมู โฟนิตะ กระเป๋าของพ็อป ซาไดจ้า ยัง ปึ๊บ ขอหน่อยขอหน่อย ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไป ชินาเฮมิ โซโบมากิ โอโคการะนะคะแล้วก็ยารักษาแผลของเราเมทากรอสนะคะเมทากรอสก็เป็นของไดโกะเนาะ อิวังโค เหนียวฮะ บาซูรุและเมทากรอส EX อีกใบนะคะฟรีเซอร์นี้คิมเห็นมี AR ด้วยนะทุกคนใครชอบสะสมเนาะก็ต้องมีแหละ เมทากรอสเมทากรอสมาดูกันคาบูรุโมะ ซิมโบราลาคูไรและฟอยของเรานะคะเซชิรัม ตัวนี้เทรนเนอร์ของเขาก็จะเป็น N มีใครเคยดู N บ้าง โปเกมอนของเขาถ้าแบบนี้ได้มาก็จะเป็นโซลาอาร์คนะ บาเรียส ซูรุกุ การเลือกของทาเคชินะคะแล้วก็เลพันตัสนั่นเอง แมวม่วง สาวสวยของเรา แมวม่วงสาวสวยของเราขอนี่ก่อนนะ ปึ๊บเพื่อความ combo ปึ๊บ เอ้ยแอบเห็นว่าอันนี้เหมือนดีอะทุกคน โยกิรัสโซรัว แอมูโดนะคะแล้วก็ผ้าคาดหัวแน่วแน่ของฮอปอุ๊ยฮอปนี่มีตั้งแต่กระเป๋ายันผ้าคาดหัวพ็อปเยอะมาก ฮิฮิดารุมะ โดโรบังโค คาจิชูนะคะแอปเปิลของเรา แล้วก็ AR ค่ะอูริบงน่ารักไหม น่ารักเพราะว่าอยู่กับลิเลียนี่แหละมีความน่ารักขึ้นมาเลย เอาล่ะเดี๋ยวเรามา เปิดอีกซองเดี๋ยวครีมต้องใส่ละครีมต้องใส่ sleeve และสวย ใส่ซองคลุมก่อนแป๊บนึงนะไคเดน และเจรีร็อกตามด้วยปราสาทของเอ็นนั่นเองค่ะ เอาล่ะทุกคนใครที่แบบได้การ์ดดีๆนะไม่ได้ spoil เลยแต่ว่าทุกคนต้องมีซองใส่กันบ้างแหละใส่กันด้วยนะการ์ดสวยๆนะคะก็ต้องมีแบบเก็บไว้ปึ๊บ สวยอ่ะ น่ารัก น่ารักไหม ทุกคนคิดว่าไงใบนี้ครีมต้องได้ลิเลียแล้วไหมวันนี้ ปูมาขนาดนี้แล้ว อ่ะ เอ้ยแต่ไม่ใช่นี่ทุกคน มาดูกัน ปึ๊บ ยาจิรอน คาตาบี เซมิน ขาวอยู่โกบิรัวๆเคลียร์โกบิเพื่อว่าทองจะอยู่ฝั่งขวา ชูบีค่ะ น้องแมวของเรา และอุอุนะคะตัวแรกเปลี่ยน15เซตแรกของเรา มา ต้องออกเลยไหม ฮาชิโบ ความพิมพ์เพนของ MC อ่ะเดี๋ยวนี้เขามี มาแบบสวยงามและฟอยล์นะคะบังกีราสของเรา แล้วก็จิตนักสู้ของไอริสนั่นเองค่ะเอาล่ะอีก15ซองครึ่งหลัง มาดูกันว่าจะได้อะไรเพื่อนๆปกติชอบเปิดกันเป็นแบบเป็นซองหรือว่าเป็นกล่องเอ่ย ใครเปิดแบบทีเป็นตั้นไหมแต่จริงๆเปิดเป็นซองมันก็มีความสนุก เพราะเราไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นมีใครได้ไปแล้วหรือยัง มาดูกัน กล่องแรกของครีมอีกครึ่งทางนะคะ ลิเรียลิเรีย มาเรียกพลัง มาดูว่าจะได้อะไรนะคะเทรนเนอร์เป็นเซตที่ต้องมีเก็บไว้อะ สวยเนาะมีแบบเป็นมุมปกติมันจะเรียบๆไม่มีแต่พอมันดีไซน์มาแบบนี้มันก็น่าเก็บมากยิ่งขึ้นนะคะ มา ปึ๊บ มีใครที่แบบว่าสะสมอย่างเดียวยังไม่เคยเล่นคอมเมนต์บอกหน่อยหรือว่าบางคนเล่นแต่ในมือถือ Pocket ครีมอัพคลิปไปแล้วเรียบร้อยนะคะครีมเปิดไป100ซองใช้นี่ลองไปดูย้อนหลังกันได้นะทุกคนสนุกสนุกเพลินๆค่าเวลานะดูตอนกินข้าวก็ได้100ซองจุกๆเดี๋ยวครีมแปะคลิปไปให้ตอนท้ายคลิปนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเซตนี้กันค่ะ ปึ๊บ ได้เป็น อิโนมูคิวาวา บูรูของฮอปแล้วก็ SR การเลือกของทาเกชิทุกคน SR มาแล้วมันน่าจะโกบิแล้วเปล่า มันน่าจะโกบิแล้วเปล่าอ่ะดูหน้าของ เขาผมนี่เศร้าเลย ยังไงอะซองที่เหลือยังไงรับผิดชอบด้วยบาเลียส กามิซูคินเกนไบบูรูนะคะแล้วก็ น้อง มารุไมายนั่นเองค่ะไม่หมดกำลังใจทุกคน ขอกำลังใจหน่อย ขอกำลังใจหน่อยตามศิลา ลาคุไล เบโลบาแล้วก็เฮลัชเชอร์นะคะเฮลัชเชอร์เป็น RR ของเรา EX นะ เย้ ต้องแย่แล้วจริงๆทาเคชิของฉัน แฮมูโดดันบัน คาบูรุโมะ เฟอร์ลองเท้า ยัง ตายแล้ว ต้องมาอย่างอื่นอีกไหมเนี่ยช่วยเบิ้ลให้ช่องนี้ด้วยเถิด <laughs> ยังซ้ำนะคะแล้วก็สไปซ์เอเนจีนั่นเองค่ะ มา เรามาเช็คกันก่อน ปึ๊บ ดูกันนะคะโซลัวโซลัว สนามของเราแล้วก็โยกีลาสยาเพิ่มพลังของเอ็นโอกาปองค่ะ แง่แง่ แง่แง่ขอปึ๊บอย่างนี้หน่อยนะทุกคนมาเรามาเซตอย่างนี้บ้าง ปึ๊บ โอเคมาอีก3ซองลุ้นๆว่า15ใบนี้จะเป็น15ใบคุณภาพไหม มาลุ้นกัน เนี่ยฮะ ชูพี่ค่ะดันบัน มาสเคอร์เนียนะคะ มาต่อพาลัส ยัง คังโงบิสึและ AI อีกใบค่ะเป็นอีวาพาเลสนะคะ อีวาพาเลสของเรา Energy Recycle Bloober และตามมาด้วยเมกะยันมา แมงป่องของเราคีมีทั้ง RR AR นะทุกคนแต่นี่เดี๋ยวคิมใส่ AR สักหน่อยพักช่วงเมามอยพักหายใจ โอ้ยหมดกำลังใจหมดกำลังใจทุกคนหมดกำลังใจค่ะ มา ซองในท้ายของเรา ต้องมาแล้วไหม ต้องมาแล้วไหมอันเนี้ย ปึ๊บ แล้วก็วูดิมู ออนวอนและสนามนั่นเองค่ะ ปึ๊บ เราเหลือประมาณ 5ขอเรียงแบบนี้นะปึ๊บ 1เพื่อความครื้นเครง2มา2เซตนี้มาดูกันนะคะว่า จะเป็นอะไร โอโรมูลูไดกัส อีวังโคหนุ่มยังกี้หนุ่มยังกี้หน้าตาเป็นไงจ๊ะ <laughs> ไข่เด่น และตามมาด้วยเมแทงต่อด้วยเวลโอนะคะฟอยแล้วก็ผ้าคาดหัวของฮอป3ซองสุดท้ายฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบแล้วเนี่ยทุกคนมา3ซองนี้เราจะปิดรวมด้วยกันแบบนี้ ปึ๊บ จะเป็นการเช็คผลประกอบการมา เรียบร้อย 3 ซองสุดท้าย เกียร์ โจโรเนโกะโนคอจิ และปิปปี้ EX นะคะ จริงๆต้องมากับลิเลียนะ มาแล้ว มาแบบเล็กๆแบบนี้ จริงๆคิมอยากให้มาแบบเต็มๆ เมแทง และฟอยล์ของเราตามด้วยไอริส และ ใกล้แล้ว และเรียบร้อยทุกคน กล่องแรกของครีม เดี๋ยวครีมขอเคลียร์พื้นที่โต๊ะก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลุยต่อกล่องที่2กันนะ มากันค่ะ กล่องที่2 รอบนี้ต้องไม่โกบิ ไปลุ้นกันว่ารอบนี้ครีมจะได้อะไรนะทุกคน รอบที่แล้วถือว่าวอร์มมือ เรียกว่าวอร์มมือ รอบนี้เอาจริง เอาจริงแล้วนะทุกคน เอาจริงแล้วนะ เอาจริงแล้ว นี่ รอบนี้ แน่น เสียง ของความ ไม่เกลือ ใช้คำนี้ละกัน 15 ซองก่อนนะคะ มา เคลียร์พื้นที่ให้ตัวเองนิดนึง เขย่าเขย่าชัวบ เช็ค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  หนักไหมเอ่ย มีใคร วัดยันน้ำหนักจับได้เลยไหมว่าอันนี้คือมันจะไม่เกลือ จับปุ๊บคือน้ำหนักแห่งความ SR SAR งี้ เซียนขนาดนั้นเลยทุกคน สักครู่ ตัดก่อน เอ้ยทุกคนแล้วก็งานแข่งครีมลงของไอคอนไป มีใครลงบ้าง ไอคอนเขามีเดือนพฤษภานะ แต่ว่ายังไม่ประกาศรายชื่อเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปไหม มาลุ้นกัน ถ้าเกิดว่ามีรายชื่อก็เจอกันนะคะ ไปเล่นกัน งานใหญ่อยู่นะของ Official มา ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค มา ตัดเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว เซตแรก วางแล้ว โชะ ชีเสิร์ฟ ชีเสิร์ฟไหมซองแรก ที่มาของคำว่าชีเสิร์ฟเนี่ยฮะ บาชูรุ และโวเคเนีย อามาเลย ชีเสิร์ฟเลยใบแรก ต่อมา บาเลีย และ ไทไคเดน ฟอย ต่อ บิวพลังสุด เราต้องดึงพลังแห่ง ความ ไม่เกลือ มันจะมารัวๆ กระเป๋าของฮอปนะคะ กระเป๋าของฮอป เพื่อมารุ้นกัน ลิเลีย ลิเลีย ส่งกำลังใจโซลัว คาบูรุโมะ เฮลัชเชอร์ RR นะคะ ครีมมีไปแล้วเมื่อกี้ แต่ว่ามาอีก คุณพี่ โอ้ยฟูชิเซิร์ฟมาลุ้นกัน ปึ๊บ คาจิชู บิริลิดามา และโยกีราสค่ะ อุ้ยผู้ตัดสิน เขาก็มีความหน้าตาเปลี่ยนไปนะทุกคน <laughs> ปกติรอบก่อนดูเรียบร้อย รอบนี้ก็ดูมีความแบบสีสันมากยิ่งขึ้น เข้ากับกล่องอยู่เนาะเซตนี้ มีใครยังใช้ผู้ตัดสินอยู่ไหมบางเด็ก ทางเงโบสึ โอกาปองนะคะ แล้วก็ไข่มุกของลิเลีย ไข่มุกของลิเลีย แล้วลิเลียล่ะ ไข่มุกเธอมาแล้ว นี่ชิชิไม ไคเดน โดโรบังโค และเวลโอฟอยนะคะ แล้วก็บัตเตอร์ฟรี ชิป ชิป มาดูกัน คิวาวา วูลู อุ้ย มาแล้วทุกคน หลุดไปดีมา ชูบิคา ซาเชียน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เธอจะมาสองตัวพร้อมกันไม่ได้ ไม่ได้จะเล่นซาเชียนนะ คามิชู คริมเกน อิโนมู และหนุ่มแยงกี้ของเราค่ะ โอกาปองไฟนะ โอกาปองไฟ ตามด้วย ลากุไร เวโลบา บาเลียส และ AR นะคะ อุริมู ตัวจิ๋ว ตะมุตะมิ ตะมุตะมิ ต่อ คอมโบเลย ตามด้วย ดันบัน คาบูรุโมะ ทัมซีลา และบัมบะโดโร ต่อด้วย มารุไมค่ะ มารุไม เลือก เอาละเซตหลังขอสเต็ปเดิมทุกคน ปึ๊บ ความก่อน มาลุ้นกันนะ ปึ๊บ อ่ะ สองซอง อันนี้สองซอง โซโบมากิ โคโคการะ ฮาชิโบ และ อารุริบง อาบูริบงอีกแล้ว อัลตัน MC ยันยันมา โจโรโนโกะ เชมิน และไอริสค่ะ AR ยังเหลืออีกหนึ่งนะ RR ยังเหลือเยอะอยู่ เมื่อกี้ก็ถือว่าได้ไปเยอะพอสมควรเนาะ มา คารุมากะ เวลโก ยังซัม และแมวของเราต่อด้วย Spike Energy นะคะ สองสุดท้าย ฝั่งซ้าย โอ้ ตายละ ตายละ รวมพลังบูทใหม่ บูทใหม่ ยาจิรอน คาปิเตอร์ ทัมซิลา แล้วก็ฮิฮิดารุมะ ต่อด้วยซีเซอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ มันต้องอยู่ฝั่งนี้แหละ แต่ว่าจะเป็นอะไร เลือกจะเป็นอะไรล่ะ ก็ต้องเป็นลิเลียหรอป้า ที่อยากได้จริงๆทุกคน สวย น้องอยู่กับบีบี้ของเรานะคะ น่ารักน่ารักเลย 3 อ่ะ 4 ทีละ5ก่อน ขอทีละ5มั่ง 5 ตัดให้ครบก่อนนะ เดี๋ยวเปิดทีละ5 6 และ ตายแล้วทุกคนตายแล้ว คอมเมนต์บอกหน่อย หรือว่ามันจะออกยาก หรือว่ามันจะไม่ได้อยู่ที่ครีมมากกว่า ไม่ได้อยู่ที่ครีมหรือเปล่าเนี่ย รวมพลัง ไม่ได้นะ เปิดต้อนรับสักราชเทรนเนอร์คู่กับโปเกมอน ก็ต้องมีแล้วไหม อ่ะ อึดอึด โอเค เรียบร้อย เรามาลุ้นกันว่าครีมจะได้อะไรนะคะ ฟืบ ฟืบฟืบ พาราเชค โอโอโททาจิ ซัวรัวและ อิวาพาเลสค่ะ ฟอยของเรา เยอะตื่นเต้น เพราะรู้สึกว่ามันใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ช่วยด้วยทุกคน ช่วยด้วย ยิมสไปซ์ทาว โยกิรัส โยกิรัสและ เป็นเมกะยันมา ทำไมมาเยอะจัง เมกะยันมา แมลงปอตัวนี้ เริ่มไม่ประทับจุยแล้วนะ เริ่มไม่ประทับจุยแล้ว มาดู ชึบ ต่อด้วย บูเบอร์ และ เมทากอสนะคะ ตามด้วยยาเพิ่มพลังของเอ็นนะ ชึบ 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 พลังบวก พลังบวก ชึบพี่ค่ะ ดันบัน พารัตและ โอ ออนเวิร์น ออนเวิร์น คิมจะได้อะไรเนี่ย คิมจะได้อะไรเนี่ยทุกคน แป๊บหนึ่ง มาดูเวลโกะ เวลโกะมาเยอะมาก อุริมู เมียวฮะ และ เจรีร็อกนะคะ ชืบ ยาง ต้องแล้วแหละ คิดว่าอยู่ท้ายๆแน่เลยทุกคน อิคิซิไม เมแทงและ เกียร์นะคะ ต่อด้วย เออา เออา ปึ๊บ เฮ้ย อิวาพาเลส นี่มัน เดจาวู เหมือนภาพฉายสทำไมเหมือนเหตุการณ์นี้มันเพิ่งผ่านไปแค่ไม่กี่นาที มาอีกแล้วเหรอ โดการ์ด โดการ์ด อีวังโค ไคเดนนะคะ และตามด้วย บัตเตอร์ฟรีค่ะ ต่อด้วยการเลือกของทาเคชิ ปึ๊บนะ เดี๋ยวทุกคนสักครู่หนึ่ง ลุ้นก่อน เทโรเนโก โนกอจิ และ ฟอยเฉยๆนะคะ ไบวูรู ตื่นเต้นเผื่อตอนนี้ใกล้แล้ว เอ้ย ได้ไหมอะ ช่วย support คนนี้หน่อยได้ไหม ต้องเป็นลิเลีย เมแทง โคกาละและ เป็นโบมันเดอร์นะคะโบมันเดอร์ RR ของเรานะ ปึ๊บ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ลุ้นลุ้นลุ้น คิโม ซานากิลัส แล้วก็เกียร์ต่อด้วย Energy Recycle นั่นเองค่ะ มันต้องอยู่ในนี้แหละทุกคน แต่ซองไหนอะสับสักหน่อย ฟึบ ลัดคิว ลัดคิว คิดว่าน่าจะอยู่อันในท้ายบ้างแหละ ฮาซิโบ ยันยันมา ยาจิรอน และฟอยนะคะ เมลิซีค่ะ ใกล้แล้ว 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 เป็นกำลังใจให้หน่อยทุกคน ช่วยหน่อย ฮันเซล ยังซันนะคะ และเป็นบลูเบิร์น ฟอย เอาละ 3 ซองสุดท้าย คว่ำเลยทีเนี้ย ปึ๊บ อันนี้ออกก่อน ไปแรก <laughs> ตายแล้ว คว่ำเลย ปึ๊บ ใบแรกออกก่อน ปึ๊บ มาทุกคน เราจะรู้พร้อมกันแล้วแหละว่า ไม่อะไรก็อะไรอะตอนเนี้ย <laughs> ไม่เกลือก็ <laughs> กำไร โอเค มา ทักซิเบ เทปโปนะคะ โจโลเนโก ผ้าคาดหัวของฮอป และอูริบง ต่อด้วย โฟนิตะ คาจิ ซูซู ออนแบท และ SR SR ขออนุญาตเลย ปั๊บ อ้าย ไอริส ทุกคนนี่ ได้ไอริส ระหว่างไอริสตอนนี้ก็คือ คิดว่า ต้องจบเรียบร้อยนะคะ โอเค เดี๋ยวขอใส่ซองอะไรก่อนนะ แล้วเดี๋ยวสรุปให้ดูว่า 2 กล่องได้อะไรไปบ้างนะคะ สรุปผลประกอบการเรียบร้อยแล้วนะคะ ครีมก็จัดมาให้ดูเนาะ AR ก็จะเป็นประมาณนี้ที่ครีมได้นะคะ อันที่ 3 ไม่ได้เอามาโชว์ อันนี้คิดว่าน่าจะได้สะสม แต่ว่าไม่ได้เล่น ส่วน RR นะคะ ก็จะมีซาเชียน เมทากอส ดิปปี อันเนี้ยคิดว่าหลายๆคนน่าจะเอาไปใส่ deck แล้วก็น่าจะได้เล่นกันหลายๆคนค่ะ ส่วน SR นะคะครีมได้ 2 ใบก็จะมีไอริสเนาะ อย่างที่บอกทิ้งในมือ 1 ใบ จั่วในมือเป็น 6 กับอีกอันนึงก็จะเป็นนะคะ ทาเคชินั่นเอง ทาเคชิคิดว่าหลายๆคนใช้แน่นอน เลือกพื้นฐานนะคะ ได้ 2 ใบ หรือว่าจะเอาเป็นวิวัฒนาการ 1 ใบ อันนี้ก็แล้วแต่เรา หลายคนก็น่าจะ อุ๊ย เอาไปใส่ดีหรือเปล่า คุ้มอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นผลประกอบการทั้ง 2 กล่องนะคะ ที่ครีมได้มารอบนี้ กะว่าจะแก้แค้นญี่ปุ่นสักหน่อยที่เราโกบิ ผลปรากฏว่าที่ไทยก็โดนเหมือนเดิมนะคะ เอาล่ะยังไงนะคะ วันนี้ช่องเราก็ขอจบลงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะมาเปิดกล่องอะไรอีกยังไง ฝากกดติดตามไปด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ